ปรับแล้วก็แข่งกันใช่ไหม พร้อมยัง ปรับก่อนนะ น้องไอซ์ปรับแล้วเอาโอเคนั่ง เอาพร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งอ๋อหนูปรับแล้วพอแล้วไม่ต้องปรับอีกปรับครั้งเดียว อ่ะแล้วทีเนี้ยก็รอกดเลยนะเตรียมตัวยัง อ่ะปรับแล้วใช่ไหมพร้อมยังเดี๋ยวแม่จะเริ่มนะอย่าเพิ่งกดนะ อ่ะน้องไอซ์ปรับเสร็จยังอ่ะหนึ่งสองเริ่ม ไหนดูซิใครชนะ ไหนไหนพี่หอมโชว์ซิ อ๋อของน้องไอซ์ก็หมดแล้วไหนของน้องมะนาว โอเค
มาสลับกัน